เอาละอรุณสวัสดิ์ครับเช้านี้ <laughs> เจอกันอีกแล้วนะครับกับนายแทน เจอกันช่วงเช้าบ้าง ช่วงเย็นบ้างนะครับ วันนี้มื้อเช้าที่ผมอยากจะทำกินเนี่ยเป็นเมนูง่ายๆแสนง่าย เป็นเมนูประถม เรื่องเมนูอนุบาลดีกว่า พอดีผมมีหมูหมักของผมอยู่แล้วนะครับ วันนี้สิ่งที่อยากจะทำกินก็คือ ผัดกะหล่ำปลี เมนูอนุบาลอนุบาล <laughs> ซึ่งรสจะไม่จัดจ้านนะครับ อันนี้ก็เริ่มเลยแล้วกันนะครับ ถ้าหั่นหัวปีนะครับ หัวปีวันนี้ที่ผมจะทำก็คือผมจะซอยละเอียดนะ ซอยละเอียดหน่อยให้มันชิ้นเล็กๆนะครับ แล้วก็ <coughs> ล้างให้สะอาด เมนูนี้ครับเป็นเมนูที่ <laughs> เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี นะครับ เพราะว่ารสชาติ ไม่จัดจ้าน นะครับผม เมนูแสนประหยัดด้วยครับ เมนูนี้ หัวปีหัวหนึ่งนี่ เอ่อ ซื้อมา สิบสาม บาท จากท็อป ซูเปอร์มาร์เก็ต ดีจังเลย ไม่รู้ว่าคนที่อยู่ต่างประเทศนี่ พวกผักพวกนี้จะแพงหรือเปล่านะครับ <laughs> เอาละ ทีนี้เดี๋ยวผมขอตัวไป ล้างหัวปีก่อนนะครับ หัวปีที่ไหนล่ะกะหล่ำปลี <laughs> งั้นเราขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ เอาละครับ ทีนี้ถึงขั้นตอนการผัดแล้วนะครับ เพราะว่า ล้างกะหล่ำปลีเสร็จแล้ว อันดับแรกก็คือ ใส่น้ำมันหมูอีกแล้วครับท่าน ใส่กากหมูลงไปด้วย น้ำมันหมูเนี่ยเวลาใช้ผัด พวกของเนี่ยนะครับ ผัดผักหรือว่าอะไรเงี้ยผมว่า เขาว่าหอมดีนะ มีเสน่ห์ดี รสชาติ รสชาติที่เราคุ้นเคย ตามด้วยการตบกระเทียม เสียงดังสนั่นนะ <laughs> อุ้ย เอาละครับ พอเจียวกระเทียมเสร็จก็ ใส่หมูนะครับ หมูหมักของเรา ไฟมันร้อนนะยกกระทะออกก่อน อื้อหือ หอมมาก อ่าแล้วครับพอหมูสุกได้ที่ก็ ใส่ผักลงไป โอ้กะหล่ำปีหัวหนึ่งนี่ เยอะมากอ่ะโอ้โห หกเลย ทีนี้ก็ผัดไปจน หัวปีเอ้ยกะหล่ำปีนี่ สลบอะครับนุ่มอะครับ ระหว่างนี้ก็ปรุงรสได้เลย การปรุงรสง่ายๆพื้นฐานของผมก็อยู่ที่ ขอขั้นหน่อยนึง ขนมอร่อยชัวร์ หนึ่งแล้วนะครับ สองก็คือน้ำตาลนิดนึง นะครับ ไม่ต้องหวานมากนะครับ หรือว่าปรุงรสตามใจชอบได้เลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยความเค็ม จากแม็กกี้ อื้อหือ หอมเกิน เห็นไหมฮะเริ่มยุบแล้วเริ่มยุบแล้ว แล้วก็ ซอสหอยนางรมนะครับตาเด็กสมบูรณ์ ขวดหนึ่งนี้ก็ใช้ได้นานนะฮะใช้ได้เป็นเดือนนะ เดือนกว่าสองเดือน อื้อหือ เห็นนะครับ เริ่มยุบแล้ว เมนูที่แสนจะง่ายดาย แล้วก็ <laughs> ราคาประหยัด <laughs> เอาละจะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วผม สไตล์ผมก็ต้องอีกนิดนึง ครับ พริกขี้หนู บุก เพิ่มความเด้งให้เขานิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดบ้านใครทำให้เด็กกินก็ไม่ต้องใส่พริกก็ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเผ็ดเกินเด็กๆจะกินไม่ได้ ปิดไฟ เสร็จเรียบร้อย อืม เป๊ะ ความหวาน <coughs> พอดี มื้อเช้าที่ง่ายๆสไตล์ผม <laughs> โหได้เยอะมากอะ จานนี้นี่ถ้าเทียบเป็น เป็น มูลค่านะครับ ไม่ถึงห้าสิบบาทหรอกครับ เพราะกะหล่ำปีหัวหนึ่งก็สิบสามบาทเอง <laughs> แต่อย่าไปคิดมากฮะ แค่เรารู้ว่าเมนูไหนประหยัดก็พอแล้ว <laughs> คิดมากปวดหัว เอาล่ะ ได้แล้วครับ เมนู กะหล่ำปีผัดหมูหมักนะครับ เมนูง่ายๆนะครับผม ที่ใครๆก็ทำได้ แล้ววันนี้ผมขอตัวไปจัดมื้อเช้าก่อนนะครับ <laughs> ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชม ขอบคุณครับ